สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวอูจะพาทุกคนนะคะ ไปดูความคืบหน้าของการสร้างถนนต่างระดับนะคะของประเทศไทยนะคะ ทุกคนก็คือประเทศไทยเขาก็ได้มีการสร้างถนนต่างระดับนะคะ ที่แบบยาวนะคะทุกคนยาวแบบมากๆ แล้วก็อูก็ได้เห็นแบบในหลายๆคลิปที่อูทำมาก่อนนะคะ ที่แบบเขาเขาทำแบบกำลังทำเป็นเสาเป็นอะไรอย่างนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะมีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่แบบเราดูแล้วเราเราก็ก็เห็นแล้วนะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบพัฒนาเจริญแบบ มากๆแล้ว แต่ว่าประเทศไทยนะคะไม่เคยหยุดในการพัฒนานะคะ ทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนหรือว่าเข้าไปดูในช่องนี้นะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ทุกคนงั้นเราไปดูกันนะคะว่าความคืบหน้าของการสร้างถนนต่างระดับ หรือถนนลอยฟ้าของประเทศไทยนั้น จะคืบหน้าไปเป็นยังไงบ้างนะใกล้เสร็จแล้วหรือยังนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
คืบหน้าโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับ บางขุนเทียน เอกชัย บ้านแพ้ว เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงบางขุนเทียน เอกชัย การก่อสร้างทางยกระดับเสร็จครบ
โอ้โห
ส่วนช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว เสร็จสองตอน
ถนนไทยคือแบบยิ่งใหญ่อลังการมากทุกคน
ปัจจุบันกรมทางหลวงอยู่ระหว่างก่อสร้างโครงการทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับ บางขุนเทียน เอกชัย บ้านแพ้ว ระยะทาง ยี่สิบสี่จุดหก กิโลเมตร ความคืบหน้าเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายละเอียดดังนี้ ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย ระยะทาง แปดจุดสอง กิโลเมตร มีจุดเริ่มต้นบริเวณกิโลเมตร สิบเอ็ดบวกเก้าร้อยห้าสิบเก้า เชื่อมต่อกับโครงการทางพิเศษ สายพระรามสาม ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เป็นการก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ถนนพระรามที่สอง ขนาด หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจร
โอ้
ปัจจุบันการก่อสร้างทางยกระดับแล้วเสร็จทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีทางขึ้นลงพันท้ายนรสิงห์บริเวณกิโลเมตรที่ สิบหก และทางขึ้นลงมหาชัยหนึ่ง บริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบ ส่วนช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ระยะทาง สิบหกจุดสี่ กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างเป็น สิบ ตอน ตอนหนึ่ง อยู่ระหว่างติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพาน งานราวสะพาน งานหล่อชิ้นส่วนพื้นสะพาน งานรอยต่อพื้นสะพาน
โห
งานแบรีเออร์ และงานระบบระบายน้ำด้านล่าง ส่วนงานปูผิวจราจรแอสฟัลต์บนทางยกระดับ ปัจจุบันแล้วเสร็จ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด เมตร จากทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร ผลงานร้อยละ เก้าสิบสองจุดศูนย์แปดสี่ ตอน สอง การก่อสร้างโครงสร้างทางยกระดับแล้วเสร็จ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างราวสะพาน การเตรียมพื้นที่ปูยาง และติดตั้งข้อต่อการขยายตัว ผลงานร้อยละ เก้าสิบสองจุดเก้าสองแปด ตอน สามปัจจุบันงานแล้วเสร็จครบทั้งหมด
โอ้
ประกอบด้วย การก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ถนนพระรามที่ สอง บริเวณกิโลเมตร ยี่สิบสี่บวกหกร้อยเจ็ดสิบ ถึงกิโลเมตร ยี่สิบห้าบวกเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ระยะทางรวม หนึ่งจุดศูนย์หกสี่ กิโลเมตร พร้อมระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ทางขึ้นลง และโครงสร้างรองรับด่านมหาชัย สอง
โห
ตอน สี่ ทางยกระดับอยู่ในขั้นตอนก่อสร้างโครงสร้างคานขวาง
คืออลังการมาก
การผลิตและติดตั้งชิ้นส่วนสะพาน การติดตั้งราวสะพาน ส่วนทางขึ้นลงสมุทรสาครหนึ่ง อยู่ระหว่างก่อสร้างโครงสร้างเสาต่อหม้อและคานขวาง การผลิตและวางชิ้นส่วนสะพาน ผลงานร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดแปดสามสอง ตอน ห้า โครงสร้างทางยกระดับแล้วเสร็จ อยู่ในขั้นตอนติดตั้งราวสะพาน ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง งานเก็บความเรียบร้อยช่วงบนและช่วงล่างของสะพาน ผลงานร้อยละเก้าสิบเอ็ดจุดสามสองศูนย์
อืม
นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างก่อสร้างทางขึ้นลงสมุทรสาครหนึ่ง และโครงสร้างรองรับด่านสมุทรสาครหนึ่ง
โอ้
ตอน หก การก่อสร้างโครงสร้างคานขวางด้านบนแล้วเสร็จ ติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพานแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างก่อสร้างโครงสร้างคานขวางด้านล่าง และก่อสร้างราวสะพาน นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างก่อสร้างทางขึ้นลงสมุทรสาครสอง และโครงสร้างรองรับด่านสมุทรสาครสอง ผลงานร้อยละ แปดสิบจุดสามสามศูนย์ ตอน เจ็ด อยู่ระหว่างการติดตั้งพื้นสะพานบนทางยกระดับ ส่วนสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน ปัจจุบันก่อสร้างโครงสร้างพื้นสะพานแล้วเสร็จหนึ่งช่วง คงเหลือสามช่วง ผลงานร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าห้าเก้า
อือหือ
ตอน แปด การติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพานสำเร็จรูปบนทางยกระดับแล้วเสร็จทั้งหมด ปัจจุบันอยู่ระหว่างติดตั้งราวสะพาน ระบบระบายน้ำบนสะพาน และเตรียมปูผิวแอสฟัลท์ ผลงานร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งแปดหนึ่ง ตอน เก้า ปัจจุบันการก่อสร้างทางยกระดับบริเวณกิโลเมตร สามสิบสามบวกสามร้อยหกสิบหก ถึงกิโลเมตร สามสิบห้าบวกห้าร้อยสิบเอ็ด ระยะทางรวม สองจุดหนึ่งสี่ห้า กิโลเมตร พร้อมระบบไฟฟ้าแสงสว่างแล้วเสร็จครบทั้งหมด
อื้อหือ
ตอน สิบ ทางยกระดับอยู่ระหว่างก่อสร้างราวสะพาน พื้นสะพาน และงานปูผิวแอสฟัลต์ ส่วนงานก่อสร้างทางขึ้นลง และโครงสร้างรองรับด่านบ้านแพ้วหนึ่ง อยู่ระหว่างก่อสร้างราวสะพาน และปูผิวแอสฟัลต์ ผลงานร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่เก้า สรุปการก่อสร้างงานโยธาช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานรวมร้อยละ แปดสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ดแปด นอกจากการก่อสร้างงานโยธาแล้ว ในส่วนของการดำเนินงานและบำรุงรักษา โอ แอนด์ เอ็ม อยู่ระหว่างขั้นตอนการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุน คาดว่าจะสรุปผลการคัดเลือกและเริ่มก่อสร้างงานระบบได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ค่ะทุกคนคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะการความคืบหน้านะคะของการสร้างถนนต่างระดับของประเทศไทยนะคะทุกคนค่ะต้องบอกว่าคืบหน้าได้แบบเร็วมากๆนะคะทุกคนคือถนนในประเทศไทยอะทุกคนอูต้องบอกว่าเป็นถนนที่แบบสุดอลังการแล้วดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะทุกคนคือแบบโอ้โหมันมันสุดอลังการมากคือเขาทำถนนนะคะที่แบบบนถนนอีกทีหนึ่งอะทุกคนซึ่งมันเป็นสิ่งที่อลังการมากแล้วก็อูไม่เคยเห็นนะคะในบ้านของอูมันไม่มีแบบนั้นคือแบบเป็นสิ่งที่แบบทึ่งมากๆแล้วอูก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคนลาวคนต่างชาติอะไรต่างๆก็คือคงจะอึ้งในสิ่งที่คนไทยทำแบบนี้นะคะทุกคนสุดยอดมากอะทุกคนคือแบบโอ้โหแบบสุดเจ๋งประเทศไทยนี่นะคะประเทศไทยนะคะไม่หยุดในการพัฒนาคืออ่านับวันนะคะประชากรอะไรก็เยอะมากขึ้นคนใช้รถใช้ถนนก็คือมากขึ้นนะคะอ่าทำให้เส้นทางรถของประเทศไทยถึงว่าจะกว้างมีหลายช่องนะคะแต่ว่าก็ยังมีแบบปัญหารถติดค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้นะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยนะคะได้ทำถนนลอยฟ้านะคะหรือว่าเป็นถนนต่างระดับเพื่อลดการแบบว่ารถติดอะไรเยอะเกินไปนะคะเพราะว่าการใช้รถในประเทศไทยก็ถือว่าแบบเยอะมากๆนะคะคือไม่ว่าอูจะแบบดูหนังดูอะไรต่างๆเขาก็จะแบบเฮ้ยมาทำงานสายทำไมมาสายก็แบบรถติดอะไรนู่นนี่นั่นนะคะทุกคนคือจะมีแบบตลอดเลยที่แบบได้แบบพูดเกี่ยวกับแบบรถติดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งมันก็เป็นปัญหาปัญหาหนึ่งนะคะในการสัญจรหรือในการไปทำงานอะไรทุกคนถ้ามันรถติดก็คือมันก็จะทำให้เราไปงานทำงานสายหรืออะไรต่างๆนะปัญหาต่างๆก็จะตามมานะคะ โอ้โห ประเทศไทยคือแบบสุดยอดมากนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอูจะได้ไปเห็นกับตาเมื่อไหร่ แต่ว่าอูได้เห็นในคลิปแล้วก็ก็แบบนั่นแหละก็เปิดเป็นสิ่งที่แบบเปิดหูเปิดตาอูมากๆ เพราะว่า คือในบ้านของอูอะอูก็ก็เห็นถนนแบบธรรมดาถนนที่อ่าบนบนดินนะทุกคนนั่นแหละ อันนี้เป็นถนนที่แบบเขาสร้างเป็นเสาขึ้นขึ้นมาแล้วก็จะทำเป็นถนนข้างบน โอ้สุดอลังการมากทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปของอูมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้อูมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ชอบในการทำคลิปของอูนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย